ปัญหาน่าจะ
หมอพูดเบา
ปัญหาไม่ด้วยด้วยหนึ่งคือผิวมันอาจจะเป็นแบบ นิ่มแล้วมันแบบหย่อนง่ายมากกว่าแล้วที่สำคัญคือเราแต่งตาไงฮะแต่งหน้าแต่งตาบ่อยๆแล้วเวลาเช็ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่ทำให้ผิวตรงนี้มันหย่อนลงมาง่ายขึ้น
ใช่
ที่สำคัญคนปัจจุบันก็คือเหมือนก็ต้องทำงานอะไรที่อยู่หน้าคอมพิวเตอร์หรือต้องใช้สายตาเยอะๆมันก็ยิ่งทำให้ตรงนี้ตกขึ้นมาค่อนข้างเร็ว
อืม
อือฮึเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันตกเยอะขึ้นแล้วเราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ ที่เหมือนกับติดสติกเกอร์อะไรเงี้ยถ้าบางคนชอบติดสติกเกอร์อะไรเงี้ยฮะถ้าติดสติกเกอร์สุดท้ายก็ต้องมาทำตาอยู่ดี
อื ม
เพราะว่าผิวหนังมันก็จะหย่อนเร็วขึ้นอีก อืมเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลา
ทำซะ
มันได้ถึงเวลาแล้วมั้งผมว่า
มันถึงนานแล้วไหมคะหมอ
เออ ก็ไม่มีเวลาว่างพี่ไม่มีเวลาว่างก็มาทำเอาตัดหนังตาเอาไขมันออกเพราะว่าจริงๆรูปทรงตาโอเคครับพี่ รูปทรงตาโอเคเดี๋ยวทำชั้นให้ชัดแล้วก็มันก็จะแต่งตาอะไรง่ายขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อืม
หมอคะแต่ไปดูในรีวิวอ่ะมันเห็นอะไรตาหางหงส์น่ะมันคืออะไรอะคะหมอ
ตาหางหงคือเป็นการตวัดหนังตาแบบ
อืม
คือสำหรับอ่าคนที่หนังตาหางตาตกนะฮะไม่ใช่แล้วก็ตวัดขึ้นเพื่อทำให้เป็นให้มันขึ้นแต่ของผมว่าบางบางคนมันตวัดออกมาเสร็จแล้วแบบ
ค่ะ มันไม่เหมาะ
คือมันเป็นรอยอ่ะมันเป็นแผลแต่ว่าของผมมันสามารถทำให้มันยกได้โดยที่ไม่มีแผล
โอเค
เพราะแบบนั้นสวยกว่า เพราะถ้ามีแผลยาวออกมามันเป็นเป็นเหมือนรอยตีนกา
เอาที่หมอมองว่าสวย
มันไม่สวยฮะ
<laughs> ใช่ใช่แต่ก็บอกแต่ก็เห็นอ่านดูเขาบอกว่าถ้าคนอายุเยอะๆมากๆ
เออ
ถ้ามันมีปัญหามันก็คือจะเห็นเป็นรอยเหมือนเป็นตีนกาไปเลยอีกเส้นหนึ่งไปเลย
ใช่มันไม่สวยแต่เรามีวิธีมีวิธีการตัดที่ทำให้ไม่รู้สึกว่ามันเป็นรอยตีนกา
ก็เลยใช่ ได
มันจะเป็น้อะไรที่สวยกว่าแล้วก็ปรับไปแต่แต่เหมือนผมดูจากรูปก๊อปปี้อ่ะมันเหมือนกับข้างขวาข้างเนี้ย
ค่ะ
มันเหมือนกับหน้าเหมือนมีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนิดนึง เดี๋ยวผมดูอีกทีนึงเขา
มันมันตุยกว่าทางนี้อะค่ะหมอมันดูแบบตกตกตุยตุยกว่า
อืม ใช่มันอาจจะเป็นเหมือนกับหนังตาตกมาสักระยะหนึ่งแล้วเรามีการใช้หน้าผากช่วยไงเหมือนช่วยเบิ่งตา ก็เลยทำให้ข้างนี้มันเหมือนกับคิ้วเรายกขึ้น
ค่ะ
สูงกว่านิดนึง
แล้วก็แบบเป็นคนแบบชอบใช้สีหน้าด้วยค่ะหมออย่างเงี้ย
มาใช่มันเรื่องปกติฮะ
ใช่ค่ะก็เลยแบบไม่รู้ว่ามันทำให้ไปถึงตาแล้วก็มัน
มันทำให้ตกมาหมดครับเหมือนเราเรากำลังเหมือนเรายู่หน้าลงมาไงทุกอย่างมันก็จะมารวมตรงกลางทุกอย่างก็จะตกถ่วงมาหมดเลย
ริ้วรอยเยอะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราทำหนังตาแล้วก็ตัวชั้นตาให้มันดีขึ้นตรงนี้เราก็จะไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ละ ทุกอย่างมันก็ได้จะพากันรวมเป็นกลายเป็นสดใส
อืมอื
ทั้งหน้าหมดเลย
มอืมค่ะ
ว่าเหมือนพี่อยากได้ชั้นตาแบบว่าค่อนข้างธรรมชาติหรือว่าเผื่อแต่งตานิดนึง
เอาที่หมอคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับพี่ต่ำเลยค่ะหมอก็ก็อยากจะได้แบบอารมณ์ประมาณหวานๆหมอไอ้ตรงติดตาเนี่ยคือสักค่ะ
เฮ้ยอายไลเนอร์นี่คือเป็นอายไลเนอร์สักหรืออายไลเนอร์ธรรมดา
สักดำแต่ว่าแต่ว่าพอมันล้างก็ใช้อายไลเนอร์สีเขียนเข้าไปแต่พอล้างมันก็ยังจะเห็นเป็นเส้นลางๆเดิมอยู่นะคะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมจะได้คิดถึงชั้นตาที่มันมีอายไลเนอร์สักนิดนึงเพราะว่าเวลาเราทำชั้นตาธรรมชาติเกินไปแล้วมีอายไลเนอร์สักอยู่มันจะเหมือนไม่มีชั้นตาไง
ใช
เพราะนั้นต้องเอาเอาห่นากว่าปกติมากกว่าธรรมชาตินิดนึงเพื่อเผื่อไว้แต่งตาไง
ใช่ใช่แต่ปกติก็เป็นคนชอบแต่งแต่งทุกวันอยู่แล้วไงหมอ
อ๋อถ้าเราชอบแต่งสบายถ้าเราชอบแต่งก็ทำให้ตามันดูสดใสดูกลมโตขึ้นแล้วก็ทำให้ตัวตัวชั้นตาดูชัดขึ้นนิดนึง
ใช่ ใช่ ค่ะ
ก็จะดูย้อนกลับไป
อ๋อ
ย้อนวัยกลับไปอีกเพราะชั้นตามันสวยครับมันย้อนจริง
<laughs> โอเคเพราะว่าไปทำงานก็จะตาก็คือจะต้องมีสีอยู่อย่างอื่นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าตาเนี่ยก็คือชอบไงคะหมอชอบทาที่มีสีอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อได้ครับ ได้เมื่อมีความสุขกับการแต่งตาเดี๋ยวผมทำชั้นตาให้เอาไว้ให้แต่ง
โอเค โอ้โหโดนใจมาก